สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะมาแล้วค่ะสำหรับทันโลกกีฬานะคะติดตามความเคลื่อนไหวในวงการกีฬากันก่อนวันนี้เริ่มต้นด้วยความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยค่ะ
สวัสดีครับเราจะมีความพร้อมตอนนี้ที่จะเตรียมลงอุ่นเครื่องนะครับในวันพรุ่งนี้พบกับทีมชาติสิงคโปร์ถือว่าเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีกว่า 50 ปีเต็มระหว่าง ความสัมพันธ์การทูตของไทยกับสิงคโปร์นะครับท่านผู้ชมครับก็มีความเคลื่อนไหวออกมาเมื่อวานนี้เป็นการลงประเดิมสนามซ้อมภายใต้การคุมทีมของหัวหน้าโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ ซึ่งเกมการแข่งขันนัดอุ่นเครื่องของระหว่างทีมชาติไทยกับสิงคโปร์จะมีขึ้นที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมาแต่ว่าการลงอุ่นเครื่องของไทยเรานั้นเมื่อวานก็ทดสอบความพร้อมของนักเตะครับหน้าเก่าหน้าใหม่อยู่ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานหัวหมากนี่เองนะครับซิโก้บอกว่าแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาอย่างหนักตั้งแต่ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับแต่ก็อยากจะให้นักเตะเนี่ยลงปรับสภาพความคุ้นเคยทั้งกับเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็สภาพสนามที่ชื้นแฉะต้องขอขอบคุณทางการกีฬาแห่งประเทศไทยที่ให้ความเอื้อเฟื้อสนามราชมังคลาในการฝึกซ้อมคราวนี้ด้วยเหมือนกัน กับโปรแกรม ที่ลงฝึกซ้อมเมื่อวานในช่วง 4 โมงเย็นเนี่ยซิโก้นำขุนพลลงซ้อมช่วงเวลาประมาณ 4 โมงนี่40 นาทีนะครับเป็นเรื่องของการ set piece set play เน้นเกมรุกเกมรับเป็นส่วนใหญ่แบบ small size game มีการเพิ่มพละกำลังด้วยการวิ่ง speed ในช่วงท้ายรวมเวลาซ้อมทั้งสิ้นกว่า 1 ชั่วโมงเสร็จๆครับก่อนที่จะเดินทางกลับไปยังโรงแรมที่พักก็คือ SC Park นะครับซิโก้เปิดใจว่าแม้ว่าฝนจะตกลงมาแต่ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีความเคยชินไม่ว่าจะสภาพอากาศแห้งอากาศเย็นอากาศเปียกอย่างไรก็แล้วแต่ส่วนเรื่องของโปรแกรมการแข่งขัน ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกซึ่งไทยเรานั้นจะต้องเดินทางไปแข่งที่ทางเจ้าภาพสิงคโปร์จัดเอาไว้ว่าจะต้องให้ใช้สนามหญ้าเทียมและก็สนามหญ้าจริงนั้นซิโก้บอกว่าไม่ห่วงครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเจอกับ กลเม็ดเด็ดพรายของทางเจ้าภาพเกี่ยวกับเรื่องของสภาพสนามที่แตกต่างกันออกมาแล้วจากการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนหรือว่า AFF Suzuki Cup ที่ผ่านมาและเราก็ทำให้แฟนบอล ศรัทธากลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งด้วยการคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จนะครับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันแล้วก็การคัดเลือกฟุตบอลโลกนั้นซิโก้บอกว่ายังคงเปิดโอกาสกว้างให้กับนักเตะทุกคนได้มีโอกาสได้ทดสอบฝีเท้าพิสูจน์ฝีเท้าของตนเองขอให้เล่นอย่างเต็มที่รักษามาตรฐานให้เหมือนกับที่เล่นให้กับต้นสังกัดเท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะครับ พรุ่งนี้ครับอย่างที่บอกไปไทยเราจะลงเตะกับสิงคโปร์ที่โคราชนะครับจากนั้นในวันที่ 30 ก็จะกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งอุ่นเครื่องนัดที่ 2 เจอกับหมอผีแคเมรูนที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับ มีความพร้อมความคืบหน้าครับของทีมชาติสิงคโปร์มาฝากกันด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ทำการเปิดคลินิกสอนฟุตบอลให้กับเยาวชนที่โคราชก่อนจะลงฝึกซ้อมครั้งแรกกัปตันทีมก็บอกว่ามั่นใจเต็มร้อยครับที่จะลงเตะกับทีมชาติไทยขอให้แฟนๆเข้ามาเชียร์กันให้มากทีเดียวนะครับ แม้ว่าจะมีเรื่องของความโศกเศร้าจากการถึงแก่อสัญกรรมของผู้นำอดีตผู้นำประเทศอดีตรัฐบุรุษนะครับก็คือท่านลีกวนยูไปก็ตามนะครับ เรื่องนี้เนี่ยทางซิโก้ก็ออกมาพูดด้วยนะครับว่าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งทีเดียวนะครับแล้วก็ในเกมวันอุ่นเครื่องวันพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีการยืนไว้อาลัยให้กับอดีตท่านผู้นำลีกวนยูด้วยเหมือนกันนี่คือความพร้อมล่าสุดครับชาริลอิสฮากกัปตันทีมชาติสิงคโปร์ก็บอกว่ารู้สึกเสียใจจากการจากไปของท่านผู้นำลีกวนยูคราวนี้ด้วยเหมือนกันตนขออนุญาตไม่พูดถึงเรื่องนี้นะครับส่วนความพร้อมของทีมชาติสิงคโปร์นั้นตอนนี้พร้อมกว่า 100% ก็จะขอเล่นอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนความคืบหน้าครับเกี่ยวกับเรื่องของนักเตะซุปตาของทีมชาติไทยของเราอย่างเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินก็มีรายงานมาล่าสุดครับว่าปีกตัวเก่งของทีมมังกรไฟ BEC เทโรสนะ
ที่ผมประทับใจ
ตัดสินใจต่อสัญญากับสโมสรออกไปอีก2ปีเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่ากลบกระแสข่าวที่หลายๆสื่อออกมาพาดหัวข่าวว่าอาจจะมีการย้ายทีมหรือไม่แต่ตอนนี้เมสซี่เจหรือว่าชนาธิปนี่ก็ออกมา ให้ความมั่นใจกับบรรดาแฟนคลับ ของ Ultra Fire Dragon นะครับว่าจะอยู่ต่อกับทีมไปอีก2ปีเต็มรวมกับสัญญาเดิมที่เหลืออีก2ปีทำให้เขาจะเป็นกำลังหลักของสโมสรต่อไปอีก4ปีเต็มนะครับนี่ก็คือความคืบหน้าของวงการฟุตบอลลูกหนังไทยมาฝากกัน
ค่ะอีกหนึ่งเรื่องเป็นการแข่งขันกีฬาของเยาวชนนะคะในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 31 ที่จังหวัดจันทบุรี หรือว่าจันทบูรเกมค่ะเมื่อวานนี้เป็นบรรยากาศของการแข่งขันใน 3 วันสุดท้าย หนึ่งชนิดกีฬาที่ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่แต่ว่ากีฬานี้เล่นแล้วสนุกมากนั่นก็คือเน็ตบอลค่ะเป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศประเภททีมหญิงนะคะระหว่างกรุงเทพมหานครแชมป์เก่าสวมเสื้อสีแดงเจอกับอ่างทองค่ะในชุดเสื้อสีเหลืองนะคะคู่นี้ถือว่าผลัดกันทำคะแนนสูสีตลอด
อ๋อ
4 ควอเตอร์ก่อนที่สุดท้ายกรุงเทพมหานครค่ะจะอาศัยการยิงประตูคนเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนกับแป้นบาสแต่ว่าไม่มีแป้นข้างหลังนะคะนี่คือเน็ตบอลอาศัยความแม่นยำกับกรุงเทพมหานครเอาชนะไปได้
อืม อืม
32-28 คะแนนค่ะ ส่วนอีกหนึ่งชนิดกีฬาค่ะเมื่อวานนี้สนุกเกอร์ค่ะไฮไลท์อยู่ที่การชิงเหรียญทองในประเภทเดี่ยวนะคะระหว่าง2นักสอยคิวดาวรุ่งก็คือพุทธการขิมสุขจากปทุมธานีนะคะเจอกับณรงค์เดชตาขันทองจากอุบลราชธานีค่ะ ปรากฏว่าคู่นี้เป็นพุทธการค่ะอาศัยการแทงที่แม่นยำกว่าเอาชนะไปได้ 4-1 เฟรมและคว้าเหรียญทองไปครองนะคะสำหรับในประเภทชายเดี่ยวค่ะ ส่วนเทควันโดค่ะเมื่อวานมีชิงกันถึง 8 เหรียญทองนะคะในรุ่นน้ำหนัก 59 กิโลกรัมแต่ว่าไม่เกิน 63 กิโลกรัมหญิงที่เห็นอยู่นี้ เป็นการพบกันระหว่างจินตปาตีใจบุญมาจากนครสวรรค์ค่ะ <coughs> ในมุมสีน้ำเงินเจอกับวราพรผู้สะอาดจากนนทบุรีปรากฏว่าเป็นจินตปาตีจากนครสวรรค์นะคะเอาชนะไปได้ 9-3 คว้าเหรียญทองไปครองค่ะ ขณะที่ในรุ่น 68 กิโลกรัมแต่ว่าไม่เกิน 73 กิโลกรัมชายค่ะเป็นยูลิซิสฮาเลอร์นะคะเจ้าของเหรียญทองกีฬาแห่งชาติครั้งล่าสุดจากนครสวรรค์นี่ค่ะกองเชียร์เข้ามาเชียร์กันเยอะทีเดียวนะคะอยู่ในมุมสีน้ำเงินค่ะเจอกับวริศเลิศไกรนักกีฬาเจ้าภาพของจันทบุรีในมุมสีแดงคู่นี้ปรากฏว่านักกีฬาจากนครสวรรค์ค่ะทำคะแนนเด็ดขาดกว่าเอาชนะไปอย่างขาดลอย 12-0 คว้าเหรียญทองไปครองนะคะ สรุปเหรียญล่าสุดค่ะกรุงเทพมหานครยังนำเป็นอันดับที่1นะคะมีอยู่ 101 เหรียญทอง 68 เหรียญเงินแล้วก็ 70 เหรียญทองแดงอันดับ 2 นครราชสีมาอันดับที่ 3 ชลบุรีค่ะ ใกล้จะปิดฉากแล้วนะคะสำหรับกีฬาเยาวชนแห่งชาติเป็นกำลังใจเพราะพวกเขาเหล่านี้คืออนาคตในวงการกีฬาของเราค่ะ
ใช่แล้วละครับเมื่อสักครู่นี้เห็นมีอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่แข่งขันกันก็คือเรื่องของสอยคิวสนุกเกอร์ด้วยเหมือนกันตอนนี้บ้านเราก็รับหนังสือจัดการแข่งขันรายการใหญ่ของศึกสอยคิว World Snooker Players Championship ครับท่านผู้ชมครับจัดกันที่โรงแรมมณเฑียรริเวอร์ไซด์พระราม 3 นี่เองนะครับได้เริ่มเปิดฉากรอบแรกขึ้นมาแล้วเมื่อวานครับกำหนดแข่งขันแบบน็อกเอาท์ระบบชนะ 4 ใน 7 เฟรม เงินรางวัลนี้ชิงกันมูลค่ารวมถึง 15 ล้านบาทครับคู่เปิดสนามเตียนอยู่นี่ครับเป็นการเจอกันระหว่างแบร์รี่ฮอว์กินส์แชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วครับมืออันดับ 5 ของโลกจากอังกฤษเจอกับเพื่อนร่วมชาติเลยครับมาร์คคิงมือ 33 ของโลก ในช่วงแรกทั้งคู่ออกคิวได้อย่างสูสีเสมอกันอยู่ 1-1 เฟรมนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเป็นมาร์คคิงที่ออกคิวได้แน่นอนกว่าครับขึ้นนำ3-1 เฟรมแม้ว่าฮอว์กินส์จะเก็บเฟรมที่ 5 และไล่ขึ้นมา 2-3 แต่ก็ไม่ทันครับสุดท้ายเป็นมาร์คคิงออกมาปิดเกมได้สำเร็จชนะไป 4-2 เฟรม ส่วนผลอีกคู่ที่แข่งเวลาเดียวกันครับแมทธิวเซลต์เอาชนะโอลิเวอร์ไลน์ไป 4-1 เฟรมโปรแกรมวันนี้นะครับตั้งแต่ รอบแรกนี่ก็คือ 14:30 น.บ่าย 2 โมงครึ่งครับจะเป็นชอนเมอร์ฟี่เจอกับรอดลอเลอร์แล้วก็ยังมีมาร์ตินกรูเจอกับไมเคิลไวท์ช่วงที่ 2 จะกลับมาแข่งกันช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็นเป็นมาร์คเซลบี้เจอกับโดมินิกเดลเป็นคู่แรกครับ
ค่ะปิดท้ายช่วงนี้นะคะกันด้วยการเลือกตั้งค่ะนายกสมาคมวอลเลย์บอลเมื่อวานนี้นะคะที่สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็มีการจัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปีค่ะวาระสำคัญก็คือการประชุมในการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยซึ่งวาระการดำรงตำแหน่งของคณะกรรมการชุดนี้ครบตามจำนวนกำหนด 2 ปีเรียบร้อยแล้วนะคะจึงต้องมีการเลือกตั้งใหม่ค่ะที่ประชุมก็ได้มีการเสนอชื่อให้นายสมพรใช้บางอย่างรับตำแหน่งนายกสมาคมเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะก็ผลปรากฏว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็เทคะแนนให้กับคุณสมพรใช้บางอย่าง 50 เสียงด้วยกันให้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยอีกครั้งเพราะมั่นใจค่ะในการบริหารงานส่วนแผนการบริหารงานก็จะดำเนินการตามแผนเดิมนะคะก็คือเน้นดาวรุ่งมุ่งสู่ทีมชาติเพื่อให้เยาวชนสามารถขยับขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติต่อไปในอนาคตนะคะปัจจุบันก็ได้รับการสนับสนุนในเรื่องงบประมาณดีพอสมควรก็จึงเชื่อมั่นว่าจะเห็นลูกทีม ที่เป็นสายเลือดใหม่เป็นดาวรุ่งนะคะมีความหวังมากขึ้นค่ะนายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ยังเป็นคนเดิมคุณสมพรใช้บางอย่างค่ะ
เป็นคนที่ผลักดันให้วงการวอลเลย์บอลกลับมา
คึกคัก
บูมอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะช่วงนี้หมดเวลาของข่าวกีฬาช่วงแรกเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าติดตามกันต่อนะคะกลับไปทางน้องกบกับน้องโจค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่ดาวไม่ได้เจอกันเลยเนาะ
ไปเชียงรายมา2 วันไปถ่ายรายการใช่แต่ว่าสภาพหมอกควันตอนนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเลยนะคะ
นี่ไปทำรายการเนาะ
จางลงแล้วใช่ไหม
คือตอนที่ไปเขาบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
วันที่พี่ดาวไปคือวันศุกร์ดี
อืม
ครับ
ขึ้น
อืม
แล้วก็เมื่อวานนี้ฝนตกก็น่าจะ
อ๋อ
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 ช่วยเรื่องหมอกควันได้
ช่วยช้าล้างไปได้บาง
อืม
เขาบอกไม่มีแล้ว
ส่วน
อืม
ค่ะไปเที่ยวกัน